เชฟจิ๊บนะคะชพรพัฒน์ดาภาชุติสันเป็นหัวหน้า Head Chef อยู่ที่ห้องอาหารไทยให้กับโรงแรมสุโขทัยแห่งนี้นะคะ ชื่อห้องอาหารศิลาดลนะคะ อาหารในวันนี้ที่ทุกคนจะได้ทานเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่ามาด้วยคอนเซปต์ที่คำว่า หนึ่ง sustainable สอง ที่สำคัญที่สุดเลยคือเป็น well life ทุกคนทานแล้วก็ ทำให้สุขภาพดีด้วย เพราะฉะนั้นอาหารที่รังสรรค์ทั้งหมดวันนี้เป็นสิ่งที่พิเศษเฉพาะกลุ่ม Exclusive มากๆนะคะสำหรับลูกค้าไทยสมุทรประกันชีวิตนะคะ
การจัดกิจกรรมครั้งนี้ครับเราก็จัดขึ้นเฉพาะให้กับลูกค้า Ocean Life ไทยสมุทรครับได้มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ ให้ทุกคนได้กินอาหารสุขภาพรักตัวเองนะครับเพื่อที่จะได้ทำสิ่งที่รักไปนานๆ
หวังว่ากิจกรรมของทาง Ocean Life ไทยสมุทรของเรานะครับ จะ สร้างความประทับใจนะครับให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็หวังอย่างยิ่งครับว่าเราจะได้อยู่ ดูแลนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ สุขภาพแข็งแรง วันนี้ทุกอย่างก็เป็น healthy ด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะ enjoy กับกิจกรรมของ Ocean Life ไทยสมุทรไปเรื่อยๆนะครับ
อย่างแรกเลยนะคะก็ขอบคุณทาง Ocean Life นะคะที่เลือกเรามาในงานครั้งนี้ ประทับใจตั้งแต่ว่าได้มาทานข้าวแบบกับ chef's table ที่ดังของประเทศไทยอะค่ะแล้วก็เป็นอาหารที่มีสุขภาพด้วยอะค่ะ
รู้สึกประทับใจนะคะที่มีโอกาสได้มาร่วมงานค่ะ เมนูที่ชอบมากที่สุดวันนี้ก็คือเมนูกุ้งย่างไม้โมกน้ำพริกโจรค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสทานน้ำพริกโจรนะคะ แล้วก็พอได้รู้จากเชฟว่าที่มาที่ไปของมันคืออะไร แล้วมันทำให้สิ่งที่เราชอบเนี่ยอร่อยมากขึ้นไปอีกค่ะ